สวัสดีค่ะ Benvenuti a Yanisa in Italia ตอนนี้นะคะ เพจ Yanisa in Italia อยู่ที่ถนนเก่าแก่ราว สองพันห้าร้อย ปีของชาวโรมันค่ะ ถนนนี้มีความยาวจากโรมไปถึงทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะ ประมาณ หกร้อย กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ความกว้างประมาณ ห้า เมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานการสร้างถนนในปัจจุบันค่ะ แล้วก็การสร้างนะคะ เขาจะขุดร่องเนี้ยค่ะ ร่องถนนเนี่ยค่ะ ลึกยาว แล้วก็วางก้อนหินลงไปเป็นชั้น หลายชั้นเพื่อที่เวลาฝนตก และหน้าน้ำหลากค่ะ น้ำจะไม่ทำลายถนน เป็นการสร้างถนนที่ฉลาดมากเลยค่ะ แล้วก้อนหินตัวนี้นะคะ ที่เห็นเป็นรอยค่ะ เพราะว่า เอ่อ เป็นการสัญจรของรถม้าค่ะ รถม้าที่มีล้อเป็นเหล็กอะค่ะ ก็จะมีร่องรอยให้เห็นเนี่ยค่ะ เป็นหลุมลึกลงไปนะคะ ก็จะมีร่องรอยให้เห็นกันทั่วไป ถนนนี้ชื่ออัปเปียนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็ชอบมาเดินดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเดินมุมอื่นๆนะคะและตอนนี้เราก็จะพามาดูหน้าสุสานอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เห็นชัด ก็คือเป็นหินอ่อนแกะสลัก มีสัญลักษณ์ของครอบครัวนามสกุล แล้วก็เขียนชื่อเป็นอักษรลาตินค่ะ ก็คนกลางก็เป็นภรรยานะคะ ซ้ายขวาก็ลูกชายกับสามี ชาวโรมันเนี่ยค่ะ จะเอาผู้หญิงไว้ตรงกลาง เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนที่สำคัญที่สุดในครอบครัวค่ะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ด้านหน้าหนึ่งในสุสานริมถนนโรมันเก่าแก่ค่ะ ด้านในนะคะที่เห็นเป็นช่องนะคะ เขาเอาไว้เก็บกระดูกหลังจากที่เผาศพแล้วค่ะ ชาวโรมันเนี่ยจะใช้การพิธีกรรมศพโดยการเผาค่ะ แล้วก็นำกระดูกมาเก็บด้านใน แต่หลังจากคริสตศตวรรษแล้วนะคะ ชาวคริสต์ก็ทำพิธีกรรมศพโดยการนำศพร่างเนี่ยค่ะ เข้าไปเก็บไว้ในสุสานไม่เผาค่ะ เพราะเขามีความเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะ แล้วจะฟื้นได้ไงเน่าแล้ว แล้วเราก็มาพบหลักฐานสำคัญนะคะ ที่ชาวโรมันเป็นผู้ริเริ่ม การทักทายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สามีภรรยาคู่นี้ค่ะ เขามีการประสานมือกัน และตรงนี้ก็ ชี้ให้เห็นว่าคนอเมริกันนะคะ ลอกเลียนแบบชาวโรมันนะคะ ในการประสานมือแบบ Give me five ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสุสานหนึ่งนะคะ ที่ยังเหลืออยู่และมีความใหญ่มาก คือตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นสุสานที่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่า ตอนหลังมาเนี่ย คนที่ซื้อที่ดินตรงนี้ค่ะ เขาก็มาสร้างบ้านข้างบน ข้างบนสุสานนะคะ สร้างบ้านไว้ด้านบนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับนะคะ หลังจากเดินมาแล้วสองชั่วโมง อย่าลืม subscribe ติดตามให้ใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เช้า